ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับช่อง Let's Me Tiw นะครับ ซึ่งช่องนี้เนี่ยมันเป็นช่องที่แบบว่าพวกไลฟ์สไตล์เออสำหรับแบบผู้ชายผู้ชายเนาะ
อ่า อ่า
เออแล้วก็ทรงแบบว่ามี vlog ต่างๆ การท่องเที่ยวอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะประเด็นที่เราจะมาพูดเนี่ย ผมเนี่ยเพิ่งฉุดคิดได้ประเด็นหนึ่งว่า
อ่ะประเด็นเรื่องอะไร
ผม ผมอยากรู้ว่าความรักในแอป
อ่าแอปหาคู่
ในแอปหาคู่ในปีสองพันยี่สิบห้า
อ่าฮะ
เนี่ยมันยัง work อยู่ไหม
อ่า
ประมาณนั้น
น่าสนใจครับประเด็น
ใช่ เพราะว่าผมมองว่าปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเนี่ยแอปหาคู่เนี่ยมันก็มีมากมายให้เราเลือก
ใช่ถูก
กันเนาะเออซึ่งบางทีเนี่ยเราก็เจอคนที่แบบคุยแล้วหายบ้าง บางคนก็เจอเป็นเพื่อนบ้าง
ใช่
บางคนก็มีแฟนจากแอปนี้
อ่าถูก
แล้วก็เจอรักแท้กันบ้างเนาะความรักจริงๆเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะ ถ้าใช้แอปเป็น
อ่าใช่
ในทุกวันนี้ครับแอปหาคู่เรียกได้ว่ามันเปรียบเสมือนแบบห้างห้างหนึ่งแล้วกัน
ก็ใช่
อ่าเพราะว่าในแอปหาคู่ครับบางมันเหมือนห้างแต่บางทีเนี่ยห้างนั้นน่ะมันใหญ่มากเกินไป
อ่าฮะ
มันอาจจะหลงทางได้
อ่าถูก
ใช่เราอาจจะแบบหลงทางได้นะเพราะเราอาจจะแบบมันมีทั้งคนที่แบบจริงใจแล้วก็คนที่ไม่จริงใจในแอป
ถูกครับก็เรียกได้ว่ามันคือดาบสองคมนั่นเอง
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเข้ามาแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยคุณต้องระมัดระวังนะไม่งั้นคุณอาจจะแบบหลงทางได้
อ่าใช่ ใช่
ใช่ครับวันนี้เนี่ยแอปแรกที่เราจะพูดถึงกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นแอปยอดฮิตของวัยรุ่นเลย
อ่า
มันคือแอปไฟนั่นเองนะครับ
อ่าแอปนี้คือยอดฮิตในหมู่วัยรุ่นทุกเพศทุกวัยจริงๆนะ
มันเป็นยังไงแอปนี้
คือแอปนี้ก็คือแอปหาคู่อันดับหนึ่งในประเทศแหละที่แบบคนส่วนใหญ่เขานิยมใช้กัน
คุณใช้ไหม
ผมเคยผมเคย
เป็นไงบ้างเออ
อ่าโอเคก็แล้วแต่นะแต่ส่วนตัวผมก็โอเคดีถือว่าเต็มสิบผมให้ประมาณเก้าแล้วกัน
ทำไมอะ
อีก
อีกหนึ่งเผื่อไว้ก่อน
เผื่อไว้ก่อนใช่
อีกหนึ่งคือเผื่อไว้ก่อนอาโอเคครับของผมก็แอปนี้ก็เคยเคยใช้เหมือนกัน
เป็นไงครับเป็นไง
เคยใช้เหมือนก็ใช้ง่ายดี <chuckles> ใช้ง่ายดีครับ
<laughs> โอเค
เออโอเค
ใช้ได้
มันก็เป็นแอปที่แบบเล่นง่ายเนาะวัยรุ่นใช้กัน
อ่ะ
ทั่วหลาย
เรียกว่าแอปยอดนิยม
แอปยอดนิยมนะครับก็ถ้าเจอคนดีก็ดีแหละ
ก็ถูกครับ
อืม ต่อมานะครับแอปที่สองนะครับชื่อว่าแอป Bumble
อ่า
แอป Bumble เนี่ยเป็นแอปที่ผู้หญิงจะทักหาก่อน
อ่า
อ่าซึ่งเขาบอกว่าแอปนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่แบบมีการมีงานทำจากจากจากบทความนะที่เขาบอกว่ามันแบบคนที่เขามีการมีงานทำนะครับหรือว่า
อ่า โอเคเข้าใจ ก็เรียกว่าคนแบบที่มีอายุหน่อยเริ่มแบบ
อาใช่แล้วก็ชอบคุยกับผู้ชายก่อน
มีหน้าที่การงาน อ่าเข้าใจได้
อ่ามาก็แล้วก็แอปนี้เนี่ยเวลาใช้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีรูปภาพแบบ สิบแปดบวก
อ่า
เขาจะให้ใส่รูปดีๆ
อ่าเข้าใจ
อา และต่อมานะครับ ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ กับแอปนี้นะครับ ชื่อแอปว่า Coffee Meets Bagel
อ่า
ซึ่งแอปนี้เนี่ยเป็นแอปหาคู่ที่ว่าใครอยากมีแฟนหาคนจริงใจเนี่ยมันจะได้ลุคที่แบบว่า taste ดี
อ่าเข้าใจได้
เออได้ลุคที่แบบว่า taste ดีนะครับ คนที่เนี่ยเขาจะคุยกันเพื่อคบเผื่ออนาคต
อ่า
เออ แต่ว่าบางทีอะเจอคนไม่ดีก็มีนะ อย่างข่าวที่แบบออกไป
อ่าว่าไงครับข่าวเป็นไง
เหมือนที่ดูข่าวนะ เขาบอกว่า มีไฮโซ เป็นไฮโซหลอกลวงครับ หลอกลวงสาวแบบดารา อะไรเงี้ย
อ่า
เออ ประมาณแบบหลอกลวงนะในแอปนี้ ทั้งที่เหมือน เขาเรียกอะไร แอปนี้มันต้องแบบคนที่แบบยืนยันประวัติดูดี อะไรเงี้ย
อ่าใช่
ซึ่งบางทีการเล่นแอปพวก พวกนี้เนี่ย เขาอาจจะปลอมแล้วก็หลอกเราก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวัง
อ่า ถูกครับผม ต้องรู้จักเลือกคนดีๆนะครับเพราะว่า ไม่งั้นถ้าเราตัดสินสินใจผิดพลาดเนี่ยก็คือความวิบัตินะครับ
ต่อมานะครับ เป็นอีกแอปหนึ่งที่ว่าฮิตในหมู่วัยรุ่นไหม แอปนี้เนี่ยเป็นแอปสีเขียวนะครับ มีตัว โอ นำหน้า
อ่า
อา ซึ่งแอปนี้นะครับเขาบอกว่าคนไทยอะใช้เยอะนะครับ ในแบบคนเอเชียก็ใช้เยอะ
อ่า
ใช่ เขาบอกว่าเป็นแอปที่แบบเราจะเจอกันง่าย คุยกันง่ายนะครับ แล้วก็มันจะกรองคำหรือแบบนิสัยกันน่ะก็ง่าย
อ่า
อืม คุณเคยเล่นไหมแอปนี้?
อ่าแอปนี้ผมก็เคยแอปนี้ผมก็เคย
เป็นไงบ้าง? ผมไม่ค่อยได้
ถือว่าไล่ๆกับแอปไฟเลยถือว่าแบบคุยง่ายนะ
ตัวโอตัว
คุยกับเราดี
โอ เขียวเนี่ยนะ
ใช่คือก็ feel feel แอปไฟแหละครับแต่ก็ เลือกคนดีๆ
อืม
คำเดิมเลยเลือกเลือกดี
แล้วผมอยากรู้ว่าคุณเคยเจอ อ่า เขาเรียกว่าประสบการณ์แย่ ๆ จากแอปหาคู่ไหม?
ๆเคยเคยทุกคนเคย คือผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งแต่ประเด็นคือเขาไม่ใช่ผู้หญิง คือประเด็นมันอยู่แค่นี้เลยครับ
มันเป็นยังไง?
แต่เขาแต่เขาไม่ได้บอกก่อนไงว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงเขาบอกผมก่อนผมอาจจะ เข้าใจอะแต่เขาเล่นไม่บอกผมเลย ก็เลยอะอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
เป็นประสบการณ์แย่
ใช่ มีประสบการณ์แย่ไหม
ๆ สำหรับแอปนี้เหรอ ผมน่าจะมีประสบการณ์แย่ ๆ อยู่ครับสำหรับแอปนี้ เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์แย่ ๆ ไหม มันก็แย่แหละ
อ่า
ตอนที่ผมเล่นแอป แอปพวกแอปเดตเนี่ย เราก็แบบว่ามันก็จะแมตช์ง่าย แมตช์ไปเรื่อย
อ่าใช่
ใช่ไหม ตอนนั้นน่ะเราก็แบบเหงา แล้วผมอะก็เรียกได้ว่าแมตช์ครับ ผมแมตช์คนแรกแล้วก็คุยนะครับ เรียกว่าคุยคนเดียว
อ่าฮะ
เออ แล้วผมอะก็คุยกับเขาได้แป๊บหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วผมก็ไปแบบเล่นเพิ่ม
อ่าเข้าใจได้เข้าใจได้มันเป็นปกติเป็นปกติ
เออ เออเป็นปกติใช่ไหม เพื่อน ๆ ทุกคนก็เป็นนะผมรู้ ไม่ ไม่ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องบอกว่าไม่เคยนะ
เออ
เออ ที่แบบว่าเล่นอยู่แล้วก็ปัดเพิ่ม
ใช่เขาเรียกว่าทำกันเป็นปกติ
อา ผมเนี่ยก็ปัดเพิ่ม แต่ ว่าซวย
อ่า
ก็คือบังเอิญไปเจอเพื่อน
อ่า
ไปเจอเพื่อนของคนที่แมตช์คนแรกนะครับ
เข้าใจได้ครับเข้าใจได้ทุกคนจะมีประสบการณ์
<chuckles> สุดท้าย สุดท้ายนะครับเขาก็มารู้ทีหลังว่า อ๋อ เขาเป็นเพื่อนกัน อะไรงี้ แล้วเราก็เลยแบบ อืม แยกย้าย
อ่าต่างคนต่างไปประมาณนี้
ประมาณนั้น ใช่ ประมาณนั้นนะครับ แล้วประสบการณ์ดี
เออ
ๆ อะ เคยมีประสบการณ์ดี ๆ ไหมจากแอปนี้?
ก็เคยมีนะครับอ่าเคยเจอคนที่ถูกใจมากเรียกว่าไปกันต่อได้ ถือว่านานๆทีจะได้เจอนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่อะเขาจะเน้นการคุยเล่นๆกันซะส่วนใหญ่
อืม สำหรับผมเหรอ เรียกได้ว่า ไม่ค่อยเล่นจนถึงขั้นสานสัมพันธ์เป็นแฟน
อ่า
ส่วนมากเนี่ยได้แค่หาเพื่อน
อ่า
ได้แค่หาเพื่อนเสียมากกว่า เออ หาเพื่อนคุย หาเพื่อนคนรู้จัก อะไรเงี้ย
อ่า
จะเป็นประมาณนั้นเสียมากกว่า เออ แล้วสรุปเนี่ยครับ สำหรับในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยแอปหาคู่มันยังเวิร์กอยู่ไหม
ครับ
อ่า เรียกได้ว่าแอปหาคู่เนี่ยปีนี้ผมก็มองว่ามันก็ยังเวิร์ก
ใช่
ถ้าเราใช้แบบฉลาด
ใช่ถ้าเราใช้แบบถูกวิธีนะครับก็อย่าลืมเพราะว่าทุกอย่างมันคือดาบสองคมนะครับ
อืม ใช่ เพราะว่าถ้าเราเจอคนที่ซื่อสัตย์และจริงใจกับเราเนี่ย บางทีเราก็ ก็ดีนะครับ เพราะว่าเราก็เหมือน
ถูกครับ
มันก็เป็นที่ที่หนึ่งที่สามารถหาความสัมพันธ์ที่แบบจริงใจได้เลือกให้ชัดนะครับ
อ่า
แต่ว่าอย่าเล่นเพื่อเลือก
อ่า
เออ ไม่งั้นคุณเองจะกลายเป็นคนที่เรียกว่าหลายใจ
อ่าใช่อาจจะเป็นคุณเองที่เจ็บ
เออ อืม เป็นไปได้นะครับ แล้วก็เล่นแอปพวกนี้เนี่ยแนะนำอย่างหนึ่งว่าให้เวลามันได้เรียนรู้เป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
เออ เพราะว่าบางทีความรักอะมันไม่ต้องไปเร่งรีบ
ใช่
เพราะถ้าสมมติว่าเร่งรีบอะมันไม่น่าจะใช่ความรัก มันน่าจะเป็นอย่างอื่น
ถูกครับ ใช่ครับ
แต่สุดท้ายครับผมก็มองว่าคนที่คุณรออยู่อะอาจไม่ได้มาจากการปัดนะครับ
คิดถึงอ๋อโอเคครับ
แต่ว่ามันอาจจะมาจากใจ
อ่าใช่
ใจที่เรารักกันนั่นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆอะไรครับ ลองคอมเมนต์มาหน่อยว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยเจอประสบการณ์แย่ๆ ประสบการณ์ดีๆในแอปหาคู่แบบไหนกันบ้างนะครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยเล่นแอปไหนแล้วเจอ เออ ลอง
อ่า
ช่วยมาคอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะครับ
จัดไปครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ